ว่าไงบักหำ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก เฮ้ยระวังรถลูกเฮ้ยเดี๋ยวรถเป็นไร สวัสดีครับคนดูทุกคนครับผมวันนี้ผมพีทอีทแหลกนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ซอยอยู่เย็นเลียบด่วนรามอินทราใกล้ๆออฟฟิศผมเองเลยวันนี้ผมจะพามาร้านหนึ่งไปนี่ร้านนี้ครับอ้วนนะร้านบอสเลยแล้วเฮ้ยคุณตลกเหรอ ตอนแรกอะไม่เคยรู้จักร้านนี้ใช่ป่ะบอสมาถ่ายลงเพจอีทแหลกใน Facebook พอถ่ายเสร็จบอสกลับไปที่ออฟฟิศพี่พีทพี่ต้องมาร้านนี้เว้ยหมูกรอบมาตอนแรกก็คิดในใจอยู่ไอ้บอสอวยป่ะวะแล้วก็มีการเอากลับมาให้กินด้วยนะพอลองกินครั้งแรกไปแบบเฮ้ยผมติดใจนะเพราะว่าหมูกรอบเขาไม่เหมือนใครดีเป็นแบบหมูกรอบชาชูเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าพูดตอนนี้ไม่เห็นภาพแน่นอนเลยครับเข้ามาฮะมุมนี้ดีกว่าวันนี้นะครับผมนี่เจ้าของร้านครับผมเป็นเจ้าของร้านเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับผมเป็นน้องคนเล็กครับเราจะมี
น้องคนเล็ก มีพี่น้องกี่คนมี3 คน
ทั้งหมดสามคนสามคนครับสามคนมีพี่บิ๊กเป็นคนโตครับ
มีพี่บิ๊กคนโต
แล้วก็พี่บอสเป็นคนกลางก็ผมเป็นน้องคนเล็กอ้วนนะเนี่ยทานหมูกรอบแล้วต้องอ้วนนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้อ้วนหรอก
อ้าว อ๋อ คือความรู้สึกมามองเหมือนอ้วนแต่ว่าคำว่าอ้วนนะเนี่ยมันเป็นคำที่น่ารักดีนะผมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ให้จัดให้
จานยักษ์ใช่ไหมฮะได้ครับเดี๋ยวจัดให้พี่พีทเลยครับ
หนึ่งจาน เดี๋ยวค่อยจัดเราขอลองชิมก่อนจะบอกให้คนดูรู้ก่อนไปฮะเข้ามานั่งร้อนนี่ทั้งลูกคนที่เท่าไหร่
ได้เลยครับได้เลย
เป็นคนโตสุดครับ
อันนี้คนโตเหรอครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้พี่บิ๊กมาทำเป็นร้านตัวเองไปเลยเต็มที่เต็มที่
ครับผม
อ๋อร้านเราใช่ป่ะทำไมคิดไงถึงมาเปิดร้านแบบนี้
อ๋อคือทำงานอยู่ต่างประเทศครับเป็นเด็กล้างจานเป็นเชฟอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อ ฮะ
แล้วทีนี้กลับไทยมาชอบทำอาหารครับ
อ๋อชอบทำอาหาร
แล้วทีนี้เราหา ร้านหมูกรอบที่แบบกรอบๆนุ่มๆไม่ได้สักทีไปกินร้านหมูกรอบทั่วไปก็แบบ
ตอบโจทย์ ปกติชอบใช่ป่ะชอบกินข้าวหมูกรอบใช่ป่ะเอ้ยนี่เหมือนพี่เลยเหมือนพี่เลยชอบกินข้าวหมูกรอบมาก
ชอบกินหมูกรอบครับ ชอบกินหมูกรอบแล้วทีนี้หาอร่อยไม่ได้อะหาอร่อยได้น้อยไม่
อ่ะ เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าไม่อร่อยหรอกแต่ก็ถูกใจเราดีกว่า
ใช่ครับ
อาหารถูกใจเรา
คือต้องไปกินภัตตาคาร
อ่า
ถึงจะได้แบบนุ่มๆนุ่มๆจริงๆ
กรอบกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับเราก็เลยมาจะทำเป็นสตรีทฟู้ด
อุ้ย
ที่แบบว่าหากินได้ง่ายๆเข้าข้างทางมากินได้เลยนะครับแล้วก็เลยมาคิดกระบวนการว่าทำยังไงให้หมูกรอบเนี่ยข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
นี่ให้ดูข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
ครับผม
ดูตัวเนื้อนะเดี๋ยวผมชิมเลย ข้างนอกคือกรอบมากแล้วเนื้อข้างในคือนุ่มมากหมูแดง
อันนี้หมูแดงครับหมูแดงสไตล์ฮ่องกงครับเต้าเจี้ยวนำเข้าพูดอย่างนี้ดีกว่ากลิ่นมันจะไม่เหมือนหมูแดงปกติทั่วไป
หมู อืม อืม
แล้วเนื้อจะนุ่ม
หมูก็นุ่มมากนะ ผมให้ดูนะฮะ
อันนี้เป็ดชาชู อันนี้คือน่าสนใจ
อืม
ๆจุดขายเราเป็นชาชู
อืม
ผมพยายามทำทุกอย่างในร้านให้เป็นชาชูให้หมดครับ
ชาชู เป็ดชาชูเขาบอกว่านุ่มกว่าเป็ดธรรมดา นุ่มจริงอร่อยด้วย นุ่มจริงตัวน้ำราดเขาแบบหอมมาก
ครับ
หวานไม่มากแล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมมาดี
หมูย่างชาชู
ครับ
นี่โห
นุ่มไม่มากแต่ว่าได้ texture เคี้ยวๆหน่อย
เอาแบบนุ่มไม่มากแต่ได้ texture แบบเคี้ยวๆหน่อย
สีสวยมาก
สีสวยมาก เฮ้ยแล้วใส่ข้าวแล้ว โคตรอร่อยอ่ะ
ใช่ครับ
ให้คุณดูวิธีเตรียมจานยักษ์ที่เขาเตรียมให้ผมได้ หนักไหมครับ
หนักมาก หนักมากมากเลยครับ
โอ้ยมาช่วยกันกินหน่อยครับผม โอ้มันเยอะมากเลยฮะจะมีหมูกรอบชาชูนี่ที่เป็น signature ของร้านเขาเลยนะแล้วก็จะมีหมูแดงกุนเชียงไข่ยางมะตูมแล้วก็เป็นหมูชาชูแบบร้านนี้ต้องบอกว่าเขาเด่นเรื่องชาชูมากแล้วก็เด็ดมากนะครับเรื่องรสชาติอร่อยด้วย เอาเลยนะ เอาแบบไม่ต้องราดก่อน ผมจะไม่รีบกินนะครับเพราะของอร่อยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลิ้มรสกับความอร่อยเข้าไปทีละคำการรีบเนี่ยมันทำให้อะไรก็ไม่อร่อยนะ ผมบอกคนดูแล้วนะครับคนดูต้องแวะมากินนะอันนี้ส่วนตัวผมล้วนๆเลยครับผมมาร้านนี้ผมชอบจริง เอาไงบักหำเอาไง
เต็มเลย
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกเดี๋ยวรถระวังรถนะ
เหมือนดูจระเข้กินเนื้อ
นี่มานี่โอ้โหอีเลยเรียนอะไรครับนั่งเร็ว
โรงเรียนลอยสายครับ
นั่ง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 กินข้าวยังกินข้าวยัง
อยากไป
หิวเปล่าหิวเปล่า
ไม่ครับ
กินไหมกินไหม
ไม่ครับ
กินข้าวหมูกรอบไหม
เดี๋ยวเขาก็ถือกลับ
ไม่ครับ
ข้าวหมูกรอบจานหนึ่งครับผมมาเดี๋ยวนั่งกินด้วยกันนั่งกินด้วยกันใครมารับใครรับกลับบ้าน
เดินกลับกับเพื่อนๆข้างนอก
จริงเหรอโอ้โหแล้วบ้านอยู่ใกล้เหรอเวลาทำอะไรระวังรถนี่นะลูกรู้ป่ะ
ไม่เดี๋ยวแม่ใส่กล่องเผื่อน้องเขายังไม่หิว
อ๋อ มานี่มาแล้วไป
เก็บตังค์ที่พี่พีท
ครับ
เอาไปกินเลยถือดีๆลูกถือดีร้อนร้อนน้ำซุปร้อนไปแล้วลูกไปสวัสดีครับผมไป ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวพี่เอาตามเก็บตังค์ที่บ้านนะ กำลังใจของเรามันยังไม่หมดลงทีเดียวนะครับผมเขาก็ยังอยู่กันตรงนี้ครับไม่ยอมไปไหนฮะ
เพราะว่าถ้าพี่ไม่กินนี้หมดก็ไม่กลับ
ขนาดผมกินมาพักนึงแล้วนะครับหมูกรอบของเขาข้างนอกก็ยังกรอบข้างในก็ยังนุ่มอยู่นะแต่จริงๆแล้วผมอยากให้กินที่ร้านมากกว่าสั่งไปกินนะ น้ำซุปเวลากินเข้าไปแล้วสดแล้วสดชื่นนะมันเป็นซุปมิโซะ
คำสุดท้ายแล้วครับน้อง
สุดท้ายแล้ว
คุณต้องเหลือให้เหลือสักเม็ดครับพอเด็กอยู่ต่อหน้าสดๆเราต้องให้รู้ว่าข้าวทุกเม็ดผักเผือกมีประโยชน์เราก็ต้องกินให้หมด
ตบมือเร็วตบมือ
หมดไปแล้วครับผมหมูกรอบจานยักษ์นะฮะหลายคนชอบถามว่าทำไมผมกินแล้วไม่อ้วนใช่ไหมนอกจากการออกกำลังกายของผมแล้วเนี่ยผมยังรับมือด้วยนี่เลยครับผมดีท็อกเบลลักโรซินองครับเป็นดีท็อกที่สกัดจากสเต็มเซลล์กุหลาบฝรั่งเศสนะครับผมซองเนี่ยที่อยู่ในกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับดีท็อกเบลลักโรซินองเนี่ยนอกจากจะช่วยในการดักจับไขมันในอาหารนะยังช่วย burn ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายนะแล้วก็ช่วยเรื่องระบบการขับถ่ายนะครับรับรองแล้วก็ล้างสารพิษให้ด้วยต้องบอกว่าซองเดียวเนี่ยรู้เรื่องจริงเขา burn หมดเลยจริงๆนะครับตื่นมาเนี่ยพุงยุบแน่นอนเดี๋ยวผมจะลองชงให้ดู มันง่ายมาก ถ้าอยากมีรูปร่างและสัดส่วนที่ดีนะผมแนะนำเลยนะมีตัวช่วยนะครับดีท็อกเบลลักโรซิน็อกช่วยคุณได้แน่นะครับซองเดียวรู้เรื่องพุงยุบแน่นอน
ไปหาแฟนคลับหน่อยไหม
เขาอุตส่าห์รอตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับไปเราตามมา
พี่พีชขอถ่ายรูปหน่อยครับไอ้บ้าสถ่ายให้พี่หน่อย
ไป มาเลย มาก่อนอื่นนะผมขอฝากร้านอ้วนนะก่อนนะหมูกรอบอร่อยมากๆใครแวะมานะครับอยู่ซอยอยู่เย็นตรงเลียบด่วนรามอินทราแวะเข้ามาอร่อยจริงๆนะครับร้านอ้วนนะเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะแวะมาได้แล้วก็เปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดอยากจะกินหมูกรอบอร่อยๆเนี่ยแวะเข้ามาได้นะครับหรือไม่ก็สั่ง Delivery ได้แต่ถ้าผมส่วนตัวนะอยากให้มาลองกินที่ร้านดูฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณ FC น้องๆทุกคนมากเลยนะครับที่อุตส่าห์มารอดูยันจบเลยนะครับฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นั่นเลยนะหมดทำความมาลบ
เฮ้ยโอ้
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ
พี่พีท
ไปแล้วครับลูก
โอ้ยขอบคุณ
ไปฝากด้วยนะจริงๆเขาเป็นเจ้าของร้านที่แบบ
ครับ
อายุไม่ได้เยอะเป็นแบบวัยรุ่นแล้วก็คิดที่จะมาทำอะไรแบบเจ๋งๆอ่ะผมอยากจะแนะนำร้านที่อร่อยๆให้คุณกินจริงๆแล้วนี่ก็เป็นส่วนตัวของผมที่อยากจะมาทานร้านนี้ฝากด้วยฮะร้านอ้วนนะ
ครับขอบคุณคร
อร่อยจริงๆอัร่อยจริงๆลองดูครับ
บ